ครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนล จะพามา เยี่ยมชมตรงวนอุทยานท้าวโกษานะครับ ซึ่งอยู่ เป็นอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าของจังหวัดเพชรบุรีครับ มีอยู่ในเขตอำเภอปรานบุรี เดี๋ยวตามมาดูถ้ำตรงนี้นะครับ ที่ส่วนของเจ้าหน้าที่ สแกน เข้า เยี่ยมชมครับ อันนี้คือในส่วนของ ศาลท้าวโกษาครับ ศาลท้าวโกษาครับ นี่ศาลเจ้าพ่อหนูครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของ ถ้ำตรงนี้นะครับเจอความสวยงามครับ เป็นเวิ้งที่สวยงามเวิ้งหนึ่งเลยครับของทะเลที่นี่ ด้านในก็จะเป็นถ้ำ ถ้ำเล็กๆน้อยๆครับ ที่ต้นไม้แทรก ต้นนี้คือต้นโพทะเลครับ ต้นโพทะเล ความสวยงามครับของถ้ำแห่งนี้ครับ ถ้ำเท้า ถ้ำท้าวโกษาครับถ้ำนี้ครับ ถ้ำท้าวโกษา นั่นก็คือข่าวทางเข้าถ้ำ ถ้ำหินปูน ขนาด ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ มันก็มีเวิ้งประมาณนี้แหละครับมีทางเข้าถ้ำ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นเวิ้งของทะเลครับ ทะเลวันนี้สวยงามมากเลยครับ จุดไฮไลท์ของที่นี่อีกจุดนึงคือ นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะครับคือ จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ ติดทะเลน้ำใสสะอาดมากเลยครับ นี่คือส่วนของถ้ำ พญาโกษาครับ ส่วนต้นนี้คืออีกเวิ้งหนึ่ง ที่ทางออกทะลุทะเลครับ คือความสวยงามของ ทะเลตรงนี้นะครับ ส่วนทิศนี้ก็เป็นชายหาดให้เด็กๆวิ่งเล่นกันครับ ที่อยู่อยู่ติดทะเลของ วนอุทยานถ้ำโกษาแห่งนี้นะครับ วันนี้อากาศดีครับ มีนักท่องเที่ยวมา จับจองที่นั่งกัน ค่อนข้างจะเยอะกว่าฝั่งทาง อำเภอหัวหินที่พวกผมพักอยู่นะครับ แต่คืนนี้ผมคงไปทางโน้นเลยครับว่าจะไปนอนที่ชะอำ ว่าจะใกล้ทางกรุงเทพมหานครหน่อย ดีนะครับทางฝั่งตะวันตกทาง ประจวบคีรีขันธ์ทางชะอำนี่ฝนไม่ค่อยตกเหมือนทาง ภาคเหนือทางบนนครสวรรค์กทมเราครับ ครับ ก็จะมีนะครับ ความสวยงามของ วนอุทยานท้าวโกษาแห่งนี้ครับ พื้นที่โดยรวมก็ ทะเลครับ น้ำทะเลดูสึกจะ ใสสะอาดมาก ในส่วนของ คือทางส่วนของทะเล รอน้ำลดจะมีทางเลาะ เลาะโขดหน้าผาตัวนี้ปีนขึ้นไปดู วิวทิวทัศน์จุดชมวิวอยู่ด้านบนนะครับ รอน้ำลดจะขึ้น วิวทิวทัศน์ที่อยู่บนครับ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามจุดหนึ่งของ ที่นี่เลยล่ะครับ ความสวยงามของ ท้องทะเล บนวนอุทยาน ท้าวโกษานะครับอยู่อำเภอปรานบุรี ทางเส้นนี้จะลัดเลาะทะเล จากอ่าวปานไปถึงเขาดำและย้อน ทะเล ให้น้ำเยอะมากครับ ความสวยงามของที่ ครับผมจะรีวิวให้ดูว่าความสวยงามเป็นไง ทะเลในส่วนนี้ครับ สวยงามครับ ครับคลิปการเยี่ยมชม วนอุทยานถ้ำท้าวโกษา ในวันนี้ผมก็คง ติดเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวจะไปถ่ายทำที่ต่อไปนะครับขอบคุณครับผม